สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT tarot 69อีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป random ให้ทุกคนนะคะ ช่วงนี้แม่หมอก็อาจจะมีมามาหายหายบ้างนะคะ เนื่องด้วยเวลานะในการทำงานที่อะไรอะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะหาเวลาว่างมาทำให้ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมา สุ่ม random นะกันในหัวข้อ ครั้งล่าสุดนะคะที่เขาได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณเนี่ย คนคนนั้นอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มาดูกันว่าคนที่ คุณคิดถึงนึกถึงในหัวเนี่ย นะคะ ครั้งล่าสุดนะคะที่เขาได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณ ความเป็นไปของคุณเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเราจะขอมาดู มุมมองที่เขามีต่อคุณเลยนะคะ แบบว่า เอาแบบละเอียดหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ เขาคิดมองคุณชีวิตของคุณโดยรวมนะคะ คนคนนี้ คิดอย่างไรนะอ่ะ ไพ่ตกเอาใหม่นะคะ ไพ่ The Sun นะคะ คนคนนี้มองคุณดีมากนะคะ เขามองตัวตนของคุณอะ เป็นคนที่ ร่าเริงสดใสนะคะ อาจจะชอบเสียงเพลงเสียงดนตรี มีพลังงานที่ดีอยู่เสมอ คิดบวกนะคะ มองโลกในแง่ดีแล้วก็ คือไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะ มองให้มันเป็นไปได้ มุมมองในการใช้ชีวิตของคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ โอ้ The Sun แล้วก็ The Star นะคะ โอ้ คุณนี่ไม่ธรรมดานะคะ คนคนนี้มองคุณดีมากนะคะ คนที่คุณนึกถึงคนนี้เนี่ย หลังจากที่เขาได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณนะ คนคนนี้ มองคุณ ว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบทั้งรูปร่างหน้าตาความคิดทัศนคติด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ คล้ายๆกับดารานักร้องหรือเน็ตไอดอลเลยนะในสายตาของคนคนนี้นะคะ คุณสามารถเป็นคนที่ทำให้ คนอื่น รอบข้างของคุณมีความสุขได้ด้วยนะคะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างในยามกลางวันนะพระอาทิตย์ แล้วก็เป็นดวงดาวนำทางส่องแสงในยามกลางคืนด้วยนะคะ เมื่อ คือ คนคนนี้มองตัวตนของคุณอะว่า ใครก็ตามที่มีปัญหานะคะหาทางออกไม่เจอ เรื่องทุกข์ใจอะไรเนี่ยมาปรึกษาคุณคุณก็พร้อมที่จะแนะนำแล้วก็ ช่วยเหลือเขา ได้อย่างดีมากๆนะคะ คุณเป็นเหมือนนัก healer เยียวยาได้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามคือคำแนะนำของคุณ การกระทำของคุณด้วยนะ เป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้าง มากๆนะ 5ถ้วย แต่ว่าคนคนนี้อาจจะ รู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ เจอกับความรักที่ เจ็บปวดเสียใจนะคะ ไม่สมหวัง หรือเคยจบเคยพังกับ ความรักมาแล้วครั้งไม่ถ้วนก็ได้นะคะ มักที่จะเป็นฝ่าย เขาเรียกว่า เวลาที่คุณมีความรักอ่ะ คุณมักจะเจอกับคนที่เอารัดเอาเปรียบคุณ ไม่ทนุถนอมน้ำใจคุณอะไรแบบนี้นะ ชอบทำให้คุณเสียใจนะคะ โอ้แล้วก็ไพ่1เหรียญนะคะ อะไรจะดีขนาดนั้นนะ <laughs> คนคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนถึงแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องแย่ๆนะไพ่5ถ้วยอะความรักแย่ๆอะไรมาก็ตามอะแต่คุณไม่เคยสิ้นหวังเลย คุณเป็นคนที่สร้างความหวังให้กับ ตัวเองหรือสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองได้เสมอ คุณไม่เคยท้อนะคะ ต่อให้ชีวิตมันจะแย่แค่ไหนอะ แต่คุณก็ยังสามารถหาสิ่งดี ในเรื่องราวนั้นในจุดนั้นได้นะคะคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เอาเรื่องราวชีวิตของคุณ ที่คุณเคยผิดพลาดมานะคะ ในเรื่องของความรักก็ได้นะ เอามาเผยแพร่นะคะ มา เป็นอุทาหรณ์เป็นปณิธานให้กับใครหลายๆคน นะคะ ว่า นี่นะเจออย่างนี้อย่างนี้เราควรทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ แม่หมอก็เห็นหลายๆคนเนาะที่ กล้าที่จะ พูดเรื่องราวในชีวิตของตัวเองอะที่มันไม่ดีที่มันผิดพลาดมาก่อนนะคะ เอามาบอก มาเป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนน่ะเนี่ยคุณเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ สิ่งที่คนคนนี้มองคุณ ไม่ว่าชีวิตของคุณจะเจอเรื่องแย่มา แต่คุณเปลี่ยนเรื่องนั้นให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีความหมาย เป็นแสงสว่างสองทางให้กับคนอื่นได้ นะคะ The Chariot ค่ะ แล้วคนคนนี้ก็มองด้วยอีกว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ อดทนภาคเพียรพยายามนะคะ ต่อสู้ กับความยากลำบากด้วยตัวของคุณเอง คือคนทุกคนน่ะมันมีทั้งขาวและดำในตัวนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันที่คุณอาจจะเคย หลงไปอยู่ในความมืดนะ หรือเคยหลงผิดในช่วงเวลาหนึ่งแต่จนแล้วจนรอดแล้วนะคะ คุณก็ยังสามารถ ฟื้นฟูตัวเองหรือเอาตัวเองให้มาอยู่ในหนทางที่ถูกต้องได้ นะ คือทางสายกลาง The Chariot ก็เป็น ไพ่อีก ใบหนึ่งนะคะ ที่สื่อให้เห็นได้หลายๆอย่างนอกจาก การเดินทางท่องเที่ยวความอดทนมุ่งมั่นตั้งใจแล้วนะคะ เขายังมีม้าขาวแล้วก็ม้าดำเนาะ ก็หมายถึงความ ดีและ ไม่ดีในตัวของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่กุมบังเหียนนะคะของตัวเองกุมโชคชะตาของตัวเองไว้ในมือของคุณ ด้วยการควบคุม อารมณ์นะคะการ balance ตัวเองให้อยู่ในตรงกลาง ไม่ เรียกว่าอะไร ไม่ อ่อนแอจนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะคะ ไพ่ The Chariot เนี่ยเขาจะเป็น คนที่ สามารถควบคุมม้าสองตัวให้ไปในทิศทางเดียวกัน ได้ แล้วเมื่อควบคุมได้แล้วเนี่ยเขาจะไปได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะ การควบคุมม้าสองตัวมันยากนะคะ <laughs> ยากกว่าควบคุมม้าตัวเดียวนะต้องมีความสามัคคีนะคะ อ่ะ เขามองคุณอย่างนี้แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะคนคนนี้นะ มาดูความรู้สึกเบื้องลึกในใจของเขาที่มีต่อคุณดีกว่า เขารู้สึกอย่างไรนะ โอ้ไพ่ The Strength นะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าคุณได้ไพ่ Major Arcana มา4ใบแล้ว นะคะ คุณอาจจะเกิดอยู่ในคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือคนธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ คนธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนในเวลาเดียวกันค่ะเหมือนไพ่ The Chariot นี้นะคะ นี่7แล้วก็8นะคะ คุณอาจจะเกิดในคน ราศีกรกฎหรือราศีสิงห์ก็ได้นะคะ หรือควบกันใน2เดือนนี้นะคะกึ่งตรงกลางตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ก็อาจจะมี ลัคนาราศีเหล่านี้ที่อยู่ในดวงดาวของคุณในช่วงนี้นะคะ เห็นไหมถ้าหากว่าคุณนะคะ เป็นผู้หญิงอ่ะ คุณก็เป็นผู้หญิงที่ เข้าอกเข้าใจ ผู้อื่นหรือเข้าใจในฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆ หมายถึง ต่อให้จะเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน เข้าใจผู้หญิงด้วยกันแล้ว คุณยังเข้าใจในฝ่ายตรงข้ามก็คือฝั่งผู้ชายที่ดีมากๆ คุณมีความเข้าใจผู้ชายได้แบบว่าเรียกว่าอะไรอะ บางครั้งบางทีคนคนนี้สงสัยว่าคุณเป็นผู้ชายหรือเปล่า <laughs> นะคะ ไพ่สเตงเขามีความหมายอย่างนั้น เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ แล้วก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็เป็นผู้ชายที่ มีความอ่อนโยนให้กับเพศตรงข้ามนะคะ ผู้หญิง นะเคารพ ผู้หญิงนั่นเองนะ คือคุณจะไม่ใช่ผู้ชายที่ ชอบเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบ ผู้หญิงอะ เป็นผู้ชายก็คือแมนแมนในใจค่ะ แมนทางใจแล้วก็การกระทำ นะ แต่ไม่อ่อนแอนะคะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอค่ะ คนคนนี้แล้วเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณด้วยนะคะ ไพ่8เหรียญ ความรู้สึกของเขาที่ได้พบเจอคุณล่าสุด เขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง เป็นคนหนึ่งที่ ได้มีส่วนร่วมในการ สร้างสรรค์ นะ สร้างสรรค์ผลงาน หรือช่วยคุณสนับสนุนคุณนะ คนคนนี้นะคะเนี่ยเห็นเหมือนผู้ชายคนนี้ที่เอาน้ำรดต้นไม้เนี่ย ถ้าเปรียบเหมือนคุณเป็นต้นไม้นะคะ ดอกทานตะวัน The Sun ก็คือดอกทานตะวันนะคะ คนคนนี้ก็อยากจะเป็นคนที่สนับสนุนช่วยเหลือคุณนะ ไม่ว่าจะทางใดก็ตามเท่าที่จะทำได้นะคะ และไพ่ The Strength ก็เป็น ผู้ support แล้วก็สนับสนุนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้อยากเป็นคนที่สนับสนุนคุณจริงๆนะเนี่ย ความรู้สึกของเขาอยากช่วยคุณเห็นไหม Queen of Cup นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ มหัศจรรย์นะ สามารถสร้างสิ่งต่างๆ หรือเขาเรียกว่า ความอ่อนโยน ความเป็นผู้หญิงของคุณน่ะ เขารับรู้ได้ เขารู้สึกได้ คือคนคนนี้นะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่จิตใจ อาจจะเข้าไม่ถึงจิตใจของคนอื่น มากมายอะไร หรือไม่ได้สนใจความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น เวลาที่เขาทำอะไรอ่ะ แต่พอเขาได้เจอคุณได้รู้จักคุณ เขากลับเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะคุณนะคะ การกระทำหรือคำพูดของคุณ ตัวตนของคุณนั่นแหละ ที่ทำให้คนคนนี้ ใช้หัวใจ นะ มีหัวใจ รักได้นะ เข้าใจคนอื่นได้ก็เพราะคุณนะคะ คนคนนี้เหมือนพบเจอกับความอ่อนโยน ในชีวิตของเขาเลย ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งมาก่อน หน้านี้ชีวิตต้องแบบเรียกว่า ดิ้นรน มาได้ด้วยตัวเอง หรือต้องกดดันตัวเอง ให้ยืนหยัดอยู่ในสถานการณ์ต่างๆได้ จนเขากลายเป็นคนที่อาจจะดูไร้หัวใจไปสักหน่อยนะคะ หรือใช้ตรรกะมากกว่าอะไรเงี้ย แต่พอเขามาเจอคุณ คุณทำให้เขากลายเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้น มีหัวใจเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แล้วก็มองโลกเปลี่ยนไปด้วยนะคะ สิ่งที่คนคนนี้ เขารู้สึกกับคุณนะคะ อ๋อ แล้วก็ไพ่8ไม้เห็นไหมมัน8ไม้มันคือ การสื่อสารนะ สื่อสารด้วยความเร็วหรือ community ด้วยนะ 8ไม้ที่มารวมกันอย่างนี้นะคะแม่หมอรู้สึกว่า คนคนนี้เนี่ย เขาอยากพูดคุยสื่อสารกับคุณ อยากเป็นทีมเดียวกันกับคุณเนี่ย ความเป็นทีมมันขึ้นมาไหม อันนี้ก็คือแบบ มัดรวมเข้าหากันเนาะ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณแบบ เป็นทีมอะแบบไหนก็ได้ คือไม่ว่าจะเป็นในฐานะไหนก็ได้ สำหรับคนคนนี้นะคะ เขายินยอม เขายินดีนะคะ ถ้าเป็นคุณเขายอมนะ เขายอมให้กับคนอย่างคุณ ไม่ว่าคนคนนี้นะ ก่อนหน้าเขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมใคร ไม่ยอมฟังใคร ไม่ยอมอะไรเลย แต่เขาจะฟังคุณนะคะ เหมือนรู้สึกว่าคนคนนี้น่ะ เขาจะฟัง คำพูดของคุณ ตัวตนของคุณจะมี อิทธิพลกับเขามากๆนะคะ คนคนนี้นะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ย เขาเป็นผู้ชายที่ มี passion กับคุณ มากๆเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ ความผูกพัน มันรู้สึกได้ถึงความผูกพันนะคะ สายใย ความผูกพัน ความลึกซึ้ง โดยเฉพาะนะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย คนคนนี้นะ อาจจะแอบเอาคุณมาเป็นแบบอย่างในการทำงานด้วยนะคะ ในการสร้างสรรค์ชีวิตของเขาเอง ในการ เขาเรียกว่า คุณน่ะทำให้คนคนนี้มีไฟ มี passion มีสิ่งที่อยากจะทำเยอะแยะมากมายในชีวิต และก็ทำให้เขามีความมั่นใจในตัวของเขาเองด้วยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะ คนคนนี้ไม่เคยมีความมั่นใจ อะไรเลย ไม่ค่อยจะแบบรู้สึกว่าตัวเองมีดีอะไรมากมายขนาดนั้น แต่พอได้เจอกับคุณเนี่ย คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ก็เก่งเหมือนกันนะ ก็มีศักยภาพ ก็มีความสามารถ เหมือนกัน เหมือนเขาได้มองเห็นจุดเด่นของตัวของเขาเอง แล้วก็จุดด้อยของเขาเองได้ชัดเจนด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณมีตัวตนอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไพ่ The Sun กับ The Star ขึ้นมาเนี่ย คุณต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียง นะ มีสังคม บางอย่างนะคะ community บางอย่างที่คุณนั้น มี เรียกว่า มีฐานแฟนคลับเยอะ หรือมีคนที่คอยเชื่อถือคุณนะ คอยติดตามคุณ แล้วก็คุณก็ยังเป็นแบบอย่างให้กับหลายๆคนได้นะ เหมือน นึกถึงเน็ตไอดอลนะคะ คนที่ มีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วก็ คุณอาจจะมีการ เล่าเรื่องราวนะคะ ชีวิตของตัวเอง แชร์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง การประสบความสำเร็จ ความล้มเหลว คือคุณมีการเหมือนมีการแชร์เรื่องราวต่างๆนะคะ ลงมาในสตอรี่ของคุณในนั้นๆน่ะ นะ แล้วก็สิ่งที่คุณ เนี่ยเคยผ่านมาในชีวิตมันสร้าง งานที่ดีมีประสิทธิภาพให้กับคุณ แล้วก็ยังสามารถสร้าง ยังสามารถสร้างคนที่เข้ามานะทำให้คนที่เข้ามาพบมาเจอคุณเนี่ยได้ข้อคิดได้บทเรียนต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายนะ นี่คือสิ่งที่คนคนนี้นะเขา มองคุณรู้สึกกับคุณคิดกับคุณนะแบบนี้นะครั้งล่าสุดที่เจอคุณนะคะ อยากรู้นะคะว่าคนคนนี้นะถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษ หรือเปล่าคะ โอ้ King of Cup นะคะ King of Cup กับ Queen of Cup เห็นไหมเขาอยากบอกคุณว่าเขาก็ คิดเหมือนกันกับคุณนะไม่ว่าคุณจะคิดอะไรนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณนะคะเพราะ Queen กับ King of Cup เนี่ยคือคนที่สามารถสื่อสารกันได้หรือรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกกันได้ดีมากๆนะคะไม่ว่าคิดยังไงก็รู้นะคะเป็นคนที่ไว บางคนคุณอาจจะมาถามถึงคนรักของคุณก็ได้นะคะในแฟนของคุณ อ๋อเด็กถือเหรียญนะคะและเขาก็อยากที่จะทนุถนอมนะคะ คุณไว้อย่างนี้นานๆนะคุณคือแสงสว่างคุณคือดอกไม้ในใจของเขาเนี่ยเห็นไหมเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เฝ้ามองดอกทานตะวันแล้วก็ดอกทานตะวันเดี๋ยวดอกทานตะวันนะคะ คุณคือสีสันในชีวิตของเขาค่ะ ทุกครั้งที่เขาได้เจอคุณนะได้พบเจอคุณไม่ว่าจะ พูดคุยทักทายการผ่านแชท หรือเจอกันตัวเป็นๆนะคะคนคนนี้ก็ รู้สึกดีทุกครั้งเลยนะคะ อ๋อไพ่ Six of Pentacles ค่ะคนคนนี้อยากเป็นคนที่ คอยสนับสนุนคุณตลอดนะคะเขาจะเป็นทั้ง แฟนคลับผู้ติดตามคุณคอยสนับสนุนคุณคอยช่วยเหลือคุณในทุกๆทางทุกๆอย่างนะเวลาที่คุณมีปัญหาคุณสามารถ บอกเขาได้นะคะคุณสามารถบอกเขาได้เขาเต็มใจ ที่จะช่วยเหลือคุณนะคะแล้วเหมือนคนคนนี้เขาก็จะดูมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเครือข่ายของเขานะคะมีคนรู้จัก ที่สามารถช่วยคุณได้อะประมาณนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เจ็ดไม้นะคะเจ็ดไม้ แล้วคนคนนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงคุณด้วยนะคะเวลาที่คุณมีการเดินทางไปนู่นมานี่คนเดียวนะคะ เขาก็อยากจะให้คุณระมัดระวังนะในเรื่องของความ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุเนาะในเรื่องของอุบัติเหตุ ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ มีความเป็นห่วงคุณอยู่เหมือนกันนะ King of Swords เนี่ยแล้วเขาก็ สอดส่องมองดูคุณอยู่ตลอดนะคะคุณอยู่ในสายตาของเขาตลอดนั่นแหละ ต่อให้ เขาจะพูดหรือไม่พูด ต่อให้คุณกับเขาจะมีการนิ่งเงียบกันแต่คุณเชื่อเถอะว่าคนคนนี้ เขามีการอัปเดต ข่าวของคุณ นะแล้วก็ติดตามเรื่องราวของคุณข่าวสารของคุณอ่ะเขารับรู้ทุกอย่างเลยนะคะมีนกเหยี่ยว เนี่ยมาคอยบอกเขาอยู่ตลอดแหละนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาไม่รู้แต่ที่จริงแล้วเขารู้นะ และเรื่องราวของคุณน่ะ ต่อให้ คือบางคนนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขามีการนิ่งเงียบนะคะปิดกั้นกันไปแต่ ก็ยังรับรู้เรื่องราวในชีวิตของกันได้ด้วยนะแม่หมอรู้สึกว่าอย่างนั้นนะมันมีในบางคน บางกรณีนะคะ เดี๋ยวหมอขอดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะ ของเขาที่อยากจะบอกคุณเพิ่มเติมนะคะ โอ้ เคารพในรักนะคะคนคนนี้รักคุณค่ะ ถ้าคุณมาถามถึงคนรักของคุณคนคุย หรือความสัมพันธ์ที่งอนกันอยู่โกรธกันอยู่ตอนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณแล้วเขาก็ เคารพในการตัดสินใจของคุณพื้นที่ของคุณสเปซของคุณนะคะที่คุณตั้งไว้วางไว้ให้เขานะคะถ้าใครที่ตอนนี้มีการนิ่งเงียบ งอนกันอยู่นะคะ คนคนนี้ก็เหมือนให้เวลา คุณกับเขาได้คิดทบทวนนะคะ ในเรื่องราวของคุณและเขาอยู่ เขาไม่ได้หมดรักคุณนะคะเขายังรักคุณอยู่นะ และเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวทุกครั้งนะคะเวลาที่คุณกับเขามีปัญหานะ คนคนนี้ก็ไม่ได้ชอบนะคะ ที่จะมีปัญหากับคุณ เพราะเขารู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนบางสิ่งอย่างหล่นหายไปนะคะ เห็นไหมนี่ก็คือ community ชุมชนนะคะ คนคนนี้ยังแอบเข้ามา ดูคุณนะมาสอดส่องคุณในสื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆนะคะที่คุณกับเขามีการ พูดคุยกันหรือ คุณอาจจะเล่น นะ หรือมีงานอะไรก็ตามอ่ะคนคนนี้ ยังติดตามคุณนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมี เรียกว่ามี Account นะคะแฝง เพื่อไว้แอบส่องคุณโดยเฉพาะนะคะคนคนนี้นะ อันนี้อ่ะเหมือนไพ่ The Sun นี้เลยนะคะ ผู้หญิงนะ ผู้หญิงเด็กผู้หญิง ที่ส่องแสงนะคะ เขาอาจจะมองว่า คุณน่ะเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขาจริงๆนะนี่ คนคนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่คุณน่ะ เรียกว่า เป็นคนที่ ยิ่งกว่าผู้ใหญ่อีกนะ หมายถึงความคิดทัศนคติของคุณ มุมมองของคุณน่ะ ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะ แต่ ถ้าเทียบกับรูปร่างหน้าตาของคุณ คุณอาจจะดูเด็กก็ได้นะคะ หน้าตาของคุณอาจจะเด็กกว่าอายุนะคะ แต่ความคิดของคุณนั้นเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ คือสิ่งที่ คนคนนี้อยากจะบอกนะคะ เดี๋ยวหมอจะขอดูไพ่ สำรับนี้นะคะ บอกเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ของคุณและเขานะคะ สรุปมา บทสรุปอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะคะ ถ้าใครที่รอคอย หรือตั้งคำถามในใจว่า จะเป็นยังไงนะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณใกล้จะได้รับคำตอบแล้วล่ะนะ เขาบอกว่าความมุ่งมั่นของคุณนั้นกำลังถูกทดสอบอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังถูกทดสอบความอดทน ความภาคเพียรพยายามนะ แล้วโชคก็เข้าข้างคุณนะคะ คุณเชื่อเถอะว่า คุณเป็นคนที่โชคดีนะ คุณเป็นคนที่คิดดีทำดีด้วยแหละ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบมาโชคดีโดยที่ไม่ได้ โดยที่ทำแต่เรื่องไม่ดีอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะ โชคเข้าข้างคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรต่อจากนี้ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ให้คุณเชื่อแล้วก็ไว้วางใจได้เลยนะคะ พอพูดถึงความเชื่อเห็นไหมไพ่ก็ออกมาบอกว่าเชื่อในสิ่งที่เป็นไปได้นะคะ เชื่อในการกระทำของคุณ เชื่อในเป้าหมายของคุณนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นในตอนนี้ก็ตาม เหมือนไพ่นะ อยากจะบอกกับคนที่เข้ามาในแรนดอมนี้นะคะ กับบางกลุ่มเนาะ บางคนที่อาจจะ สิ้นหวังไปแล้วในความรัก หรือไม่มีความเชื่อความศรัทธาแล้วนะคะ อยากบอกให้คุณเชื่อ ไพ่อยากบอกให้คุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณตั้งใจ คุณกำลังถูกทดสอบความอดทน หรือ มันเป็นบททดสอบบทสุดท้ายของคุณ ที่คุณจะได้รับโชคดี ได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือ ครั้งล่าสุดนะ ที่เขาได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็ประมาณนี้นะคะ คือบางคนเนี่ยจะแบบ เรากับเขาเงียบหายกันไปนานแล้ว หรือจบกันไม่ดี อะไรแบบนี้นะ หรืองอนกัน หรือเกลียดกัน หรืออะไรก็ตามนะ แม่หมอจะบอกว่า ต่อให้คุณกับเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่แค่ไหนในก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้นะคะ คนคนนี้นะเขาคิดแบบนี้กับคุณ ถึงเขาจะไม่ได้พูดออกมาหรือยอมรับหรือแสดงออกมาให้คุณเห็น แต่เชื่อเถอะลึกๆในใจนะคนคนนี้คิดดีกับคุณจริงๆนะคะ ให้คุณเชื่อนะก็ประมาณนี้นะคะคลิปนี้แรนดอมนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ